ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าแย้มเนาะค่ะ วันนี้ป้าแย้มสิมาสอนปลาสับนก เฮาได้ปลาขาวมา ปลาขาว นี่ค่ะ ปลาขาว
มาพี่ โซมา
นี่ค่ะ ปลาขาว ไปตึกกระด้งมา ได้ปลาขาวมา สิมาเฮ็ดปลาสับนก บ้านเฮาก็คือทอดมันนั่นแหละเนาะ คนไทยเขาเอิ้นทอดมัน แต่บ้านเฮาเอิ้นปลาสับนก แม่สิมาสอนมื้อนี้ ได้ปลามาเฮาก็มาล้างน้ำ ปลาขาว ปลาอิหยังก็ได้ลูก มาเฮ็ด นี่ แล้วก็มาแกะเสื้อผ้ามันออกคนละข้างจั่งซี้ แหวกออกจั่งซี้ แล้วก็มาขูดเอาจั่งซี้เนาะลูกเนาะ นี่ขูดออกมาก็สิเป็นจั่งซี้ลูก จั่งซี้ ขูดออกมา แม่สิสอนให้เบิ่ง ในปลามาก็มาแล่ แล่หลังเนาะ
บ่ต้องคั่วเกล็ดเลยบ่นี่
บ่จ้ะลูก บ่ต้องคั่วจ้ะ อันนี้แม่ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเลย มันบ่ต้องได้ไปสับให้มันมีก้างหลายแล้วลูกเนาะ คันเฮาเฮ็ดจั่งซี้ เฮาแกะเสื้อผ้ามันออกคนละข้างเลยนี่ ได้แล้วนี่เนาะ ได้เป็นปลา เนื้อปลามา เนื้อปลาคือจั่งซี้ เหมือนปลาตองบ้านเฮาแม่ลูก ขั้นตอนที่สอง ปลาสับนก สับซะก่อนลูก ให้มันมีก้างจักหน่อย ก้างน้อยมันหลาย ต้องสับออกจักหน่อยนึง ดี ก้างก็บ่มี สับให้มันดี มีก้างปานใดแล้ว เพราะว่าแม่ ได้เรียบร้อยหมดแล้ว ใส่ตรงนี้
สับแค่นี้เองเหรอ
จ้ะ แค่นี้จ้ะ แค่นี้ก็
ก้างมันหายแล้วเหรอ
ไม่มีก้างแล้วจ้ะ ก้างไม่มีแล้ว
3,000 นะแม่ 3,000 นะ ค่าเอาก้างออกละ
จ้า ไม่มีก้างแล้วลูก ไม่มีก้างแล้ว เพราะว่าแม่ขูดก้างเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ ขั้นตอนที่สองก็เอาใบมะกรูดมาซอยจักหน่อยลูก มันค่อยหอมเนาะ ซอย ม้วนม้วนซอย ซอยให้มันทีๆ บ่ต้องชิ้นใหญ่ เราสิหมักใส่ในปลา เวลาเราไปทอด ปลาสับนกเราก็สิหอมแซ่บเนาะ จั่งซี้ลูก ใส่พริกแกงเผ็ด เพื่อจะให้รสชาติมันดี ใส่แค่นี้ก็พอลูก พริกแกงเผ็ด มันเผ็ดหลายมันบ่ได้เนาะ แค่นี้พอละ
ถุงมือมา ถุงมือ
กระเทียม กระเทียมตำกับหอมแดง
ใส่ยังกระเทียม
นี่กระเทียม
กระเทียม
หอมแดงสองหัว กระเทียมหยุมหนึ่ง
โอเค
ตำ ตำใส่กัน ให้มันหอมแล้วให้มันแซ่บ ในพริกแกงนี่ก็มีแล้ว แต่ว่ามันยังบ่เข้มข้นนะลูก ต้องเฮ็ดให้มันเข้มข้น ปลาสับนกจะค่อย
อันเดียวนี่เหรอ ทำไมไม่ใส่สองถุง
อันเดียวก็พอ เฮาตำกระเทียมเรียบร้อยแล้วเนาะ ตำกระเทียมเรียบร้อย ใส่ไปเลย มา นวดไปเลย น้ำปลากับชูรสมาใส่อย่างน้อย ใส่ชูรสหน่อยนึง
เอาไม่เอาน้ำปลามาด้วยเลยเหรอ
ใส่ชูรสหน่อยนึงเด้อลูกเด้อ เดี๋ยว แล้วก็ใส่รสดีหน่อยนึง บ่ต้องหลาย อย่าเฝ้าใส่น้ำปลาหลาย ใส่ไปหน่อยนึง
ไม่ใส่น้ำตาลเหรอแม่
น้ำตาลมานิดนึง
มันจะกลมกล่อมอะ
ตัดความเปรี้ยว ตัดความเค็มต้องน้ำตาลมาหน่อยนึง
เออ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงลูกมา นี่แม่คนให้เบิ่ง ง่ายๆ เฮ็ดบ่ยากเลย
ขยำให้มันเข้ากัน
เออ ขยำให้มันเข้ากันกับพริกแกงปลาสับนก บ่ยาก ใส่น้ำตาลตัดเค็มมาหน่อยนึง หน่อยเดียว พอ แค่นี้พอลูก เดี๋ยวหวานไป สิบ่แซ่บ เติมน้ำปลาอีกหน่อย พอ นี่แซ่บแล้วบัดนี้ นวดให้มันเข้ากันเนาะ นวดให้มันแบบเหนียวมือเฮาพุ้นละ
อ้าว แล้วมันไม่ต้องใส่แป้งมันแป้งอะไรเหรอแม่
บ่ต้องใส่ลูก บ้านนอกเฮาบ่ต้องใส่ ใส่แต่ไข่ใบเดียว
ในไข่
ใส่ไข่ไปใบเดียวจ้ะ ไข่เดี๋ยวมาจ้ะ ไข่ เฮ็ดรวบรัดตัดตอนเนาะ ย่านบ่แล้วง่าย
พูดปุ๊บไข่มาปั๊บ
จ้ะ ไข่มาปั๊บจ้ะ ใส่ไข่หนึ่งฟองจ้ะ พอ เพื่อให้มันสีเหลืองงาม แล้วก็ตัวปลามันก็สิได้กอกันเนาะ เหมือนให้ทอดมันนั่นแหละ แต่ว่านี่มันแซ่บกว่าทอดมัน
ง่ายปานนี้คือบ่ทอดปลากินแล้วก็แล้ว
โอ้ อันมันมีก้างลูก ปลาขาวนะ มันบ่แซ่บ ปลาขาวนะมันมีก้าง เราต้องเฮ็ดจั่งซี้ มันค่อยได้กินง่าย ลูกเต้าก็กินได้เนาะ ลูกหลานตัวน้อยๆ เล็กๆ เขาก็บ่ต้องคิดว่า เออ ก้างสิคาคอลูก เอาออก ก้างออกนี่มัน ได้แล้วทอดมันปลาสับนกแม่เนาะ เรียบร้อยจ้ะ งาม
เสร็จ
เสร็จพิธีแล้ว เรียบร้อยเบิด ไปทอดมันได้ลูก ตั้งไฟหม้อให้เดือด ไฟแฮงปานกลาง แล้วก็เทน้ำมันลงไป อันนี้ก็ปลาเฮาเฮ็ดแล้วเบิดแล้ว ปลาสับนก เดี๋ยวสิทอด ทอดให้เบิ่งเนาะลูกเนี่ย มันแซ่บ มันหอม โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง เอาให้เดือดเด้อไฟลูก แฮงแป๊บเดียว เนี่ย ได้แล้ว น้ำจุ่มมือ แล้วก็เฮ็ด แค่นี้ก็สุกแล้วลูก ทอดมัน ทอดมันปลาสับนกเนาะลูก เดี๋ยวปลาขาวมน ปลาขาวที่ไทยบ้านเราได้มา ก็มาสับ คืออย่างแม่เฮ็ดให้นี่ นี่ เสร็จแล้วจ้ะ ทอดมันปลาสับนกเนาะ แซ่บหอมอร่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ
ทอดมันปลาสับนกฝีมือแม่แย้มนะครับ หรือว่าป้าแย้มนะครับ ช่องป้าแย้มนะ วันนี้ทำเสร็จเรียบร้อย ปลาสับนกนี่ครับ อร่อยอร่อยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ ใช้มือเลยครับ
พี่สาวบอกว่า เอา อยากฉีดนะฮะ ก็เลยพาคุณแม่มาครับ จนกระทั่งเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้แจ้งให้กับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้ทราบแล้ว ท่านก็สั่งระงับการฉีดวัคซีนให้แก่บุคลากรภายนอกทันที ดังนั้นแม่เนี่ยจึงไม่ได้ฉีดนะครับ
ครับ
ตามที่ข่าวนำเสนอไปนะครับ แล้วก็คุณหมอเนี่ยบอกว่าเบี่ยงบางวัคซีนที่ 6 เนี่ยฉีดให้แม่นั้นไม่เป็นความจริงด้วยนะครับ คุณหมอคนนี้กล่าวนะครับนะว่าคุณหมอเนี่ยน้อยใจ เสียใจมากที่เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น จึงได้ตัดสินใจยื่นใบลาออกครับ แล้วก็จากภายนอกทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่คุณหมอทำไปนั้นถูกหรือไม่ เราจึงลาออกแบบนั้นเนี่ย เราได้อะไรจากการลาออก ประกอบกับหมอที่โรงพยาบาลได้มีความว่าหมอ
อร่อยมากครับ อย่าลืมไปลองทำนะครับ ลองทำดูนะ ปลาสับนก สูตรป้าแย้มนะครับ ติดตามช่อง YouTube ของป้าแย้ม กดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าแย้มด้วย ป้าแย้มจะได้มีกำลังใจทำกับข้าวให้ลูกกินนะครับ